มาแต่แข่งขัน
แข่งขันเนาะคือ
ถือโทษเขาปล่อยตัว
เป็น ปล่อยตัวเนาะคืออันนี้ได้ปล่อยตัวแล้วอยู่ประมาณจักปีแล้วลุง
แต่อยู่ในหันสองปีไป
โอ้สองปีปลายอันนี้คือเขาปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ คือคืออันนี้เนาะคือเฮือนเราเนาะแต่ว่าเจ้าก็มีครอบครัวอยู่แม่นวะ
แม่ก็แต่ว่าเขาไปเอาผัวใหม่
อ๋อคือคือตอนนี้ ลุงมีเงินติดตัวตอนนี้จักพัน
มีชาวพัน
เออซื้อสาวพันเนาะทุกคน สาวพันก็อยู่ประมาณสี่สิบบาทเนาะคือเงิน Bai.kpg เนาะให้เราไว้ซื้อกินเนาะมื้อนี้ ก็น่าจะได้หลายมื้อเติบเนาะประมาณสองมื้อก็น่าจะพออยู่กิน
เออ
แบบว่าซื้อมีซื้อหยังเนาะ
เออ
นี่เนาะทุกคน กล่าวสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าสู้คนเนาะนี่ก็พอๆกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะ นี่ Bai.kpg ก็ได้ มาแต่เฮ็ดบัตรเนาะคือเฮ็ดบัตร จะไป ไปไทยเนาะทุกคนเนาะคือแลนพาสปอร์ตอยู่ตอนนี้เนาะคือเห็นลุงลุงเรามาแต่อันนั้นเนาะ แต่พูนเนาะ แต่เชียงคันพูนเนาะทุกคนก็คือ เราน่ะบ่มีรถกลับบ้านเนาะทุกคนก็คือตอนนี้ ค่อยก็ได้อาสาเนาะเอาเราติดตัวไปนำเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งว่าชีวิตแก เป็นจังไดเนาะเราสิไปสอบถามลุงเราเนาะทุกคนไปเบิ่งกันเนาะว่า ว่าเป็นเรื่องราวจังไดคือคือเราน่ะอยาก ขึ้นรถนำข่อยเนาะบ่มีรถกลับบ้านเนาะ คือเราจะเอาเงินให้สาวพันเนาะ ทุกคนเนาะ แต่ว่าข่อยน่ะจะบ่เอาดอกเงินเราเนาะ แล้วก็จะไปถ่ายเฮือนเราให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะคือเฮือนของเราหลังจากที่เราไป ลุงเว้าเว้าให้แน่เจ้าไปอยู่ไส
ของแคน มาแต่แข่งขัน
แข่งขันเนาะคือ
ถือโทษเขาปล่อยตัว
เป็น ปล่อยตัวเนาะคืออันนี้ได้ปล่อยตัวแล้วอยู่ประมาณจักปีแล้วลุง
แต่อยู่ในหันสองปีไป
โอ้สองปีปลายอันนี้คือเขาปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ คือคืออันนี้เนาะคือเฮือนเราเนาะแต่ว่าเจ้าก็มีครอบครัวอยู่แม่นวะ
แม่ก็แต่ว่าเขาไปเอาผัวใหม่
อ๋อคือคือตอนนี้เราหลังจากที่เราอยู่คุกเนาะ ติดคุก ระยะ สองปีเนาะพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้ คือเรากลับมาบ้านเนาะนี่คือเฮือนของเราเนาะทุกคนกลับมาบ้านแล้วก็เฮือนของลุงแกเนาะ อันนี้คือ ติบเขาที่เราสานเองแม่นวะ
บ่ได้
ซื้อ
ซื้อได้
ซื้อบ่เออ
คนแข่งเดียว แข่งเดียว
แขนเราก็อันนี้มีแขนเดียวเนาะทุกคน
เออ
อันนี้เป็นแต่เกิดบ่ลุงขอถามนะ
บ่เกิด อยู่กรุงเทพรถชน
อ๋อรถชนอยู่กรุงเทพแสดงว่าเราเคยไปเฮ็ด งานอยู่กรุงเทพมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเนาะที่อยากอันนี้คือเราก็เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยมา แล้วเนาะแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็มาเอาเมียอยู่ที่เนาะบ้านสังเลโขกอันนี้คือเฮือนของเราเนาะ ทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bai.kpg เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คือตอนนี้ก็สำหรับผู้ใดที่อยากกำลังใจลุงแก่เนาะก็คือแบบว่า เรานะ ได้ติดคุกมาในระยะสองปีกว่าเนาะคือตอนนี้เราก็กลับมาบ้าน ไปลุงพาพาไปเบิ่งในเฮือนเนี่ยลุงมีเงินติดตัวตอนนี้จักพัน
มีชาวพัน
เออซื้อสาวพันเนาะทุกคนสาวพันก็อยู่ประมาณสี่สิบบาทเนาะ
โอ้บ่ได้แล้วบ่ฮอดเลย
ฮอดพอเงินบาทมันลงแล้ว
โอ้ เท่าบาทได้มีแต่สามบาทอันนี้สิบบาทมันก็บาทหนึ่งมันก็มันก็ตกสี่ร้อยแล้ว
บ่ สาวบาทมัน
ตก
สาวบาทมันมีอยู่ห้าพัน
เออห้าพันนั่นแหละนี่ก็เพียงสามบาทนี่
สี่สิบบาท บ่ฮอดเนาะสี่สิบบาทเนาะบ่ฮอด
มีแต่สองบาทไปเพิ่นจ้ะ
สามบาท
สองบาท
สาวพันก็สี่สิบบาทแหละแม่นแหละสาวพันประมาณสี่สิบบาทเนาะทุกคน ถ้าเป็นเงินไทยเนาะเพราะว่าเรทเงินมันลงแล้วตอนตอนนี้เรทเงิน
สิบบาทสี่พันได้เดี๋ยวนี้นะ
สิบบาท
สี่พัน
สิบบาทห้าพัน
สิบบาทอ่ะสามพัน
บ่แม่นสิบบาทห้าพันสามบาทน่ะสิบพันสี่สิบบาทสามพันถึงแล้ว
แม่นอ่ะแม่น
เพราะว่าตอนนั้นมันขึ้นประมาณเรทเงินขึ้นตอนตอนนั้นประมาณหกแสนแต่ตอนนี้มันลงแล้วห้าแสนเนาะไปพาไปเบิ่งแน่เนาะนี่เนาะมื้อนี้คือเจ้าจะนอนนี่เลยบ่ลุงหรือว่าจะไปนอนบนอื่น
นอนบนอื่นแล้วอีกแล้วนอนมีห้ากมา
อ๋อคือ
พุ่นเรือนน้อง
ในเฮือนน้องเนาะ
น้องชายตายแล้ว
น้องสายนี่เนาะ
มีแต่เมีย อ่า
นี่คือเฮือนของเราเนาะแต่ก่อนหลังจากเราไปอยู่คุก
แล้วทีนี้เขาอยู่เรือนอยู่ซาน
เราจะบ่เว้าเรื่องว่าเราติดคดีหยังเนาะคือเราจะบ่บ่บ่เว้าเรื่องนี้เนาะทุกคนเพราะว่าเราบ่อันนี้เนาะแต่เรารู้แต่ว่าเราน่ะติดคุกมาสองปีเนาะคือข้อยบ่ได้ถามอิหยังเนาะทุกคนเนาะว่าเราติดคุกสาเหตุอิหยังเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ตกอยู่ภาวะแบบนี้เนาะคือตอนนี้เราได้อยู่คุกเนี่ยสองปีคือครบกำหนดแล้วเขาคือปล่อยตัวตามแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนาะทุกคนนี่คือเรื่องของเราเนาะแล้วผู้ใดที่สนใจอยากแบบว่าช่วยเหลือหรือว่าอิหยังก็ติดต่อข้อยได้เนาะคือคอมเมนต์ไปได้เนาะแล้วก็มีโอกาสแล้วก็จะมาท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้อันนั้นอีกเนาะเพื่อจะได้ให้เราอยู่เนาะคือตอนนี้เงินเราก็ติดตัวอยู่สี่สิบบาทเนาะที่เรามาจากวิลาเนาะพอดีเราเห็นข่อยอยู่ทางดำเนาะที่ข่อยมาแต่เฮ็ดบัตรพาสปอร์ตว่าสิไปไทยนะลุง
กฎหมาย เออต่อนะ
อย่าปล่อยมันเถอะคือลุงก็ถามแน่มีลูกจักคนล่ะลูกอยู่ไส
ลูกพี่นี่บ่
แม่ละ
มีผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเนาะ
ผู้ชาย
เมียก็ได้มีผัวใหม่แล้วเนาะ
อืม
คือตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียวตามลำพังเนาะทุกคน คือชีวิตคนที่ละเนาะมีขึ้นมีลง ก็มีแต่จะถ่ายให้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องอันนี้คือเฮือนลาวแท้เนาะอันนี้เฮือนแท้แม่นบ่ลุง
แม่น
แม่นเฮือนเออนี่ เบิ่งนี่บ่ ทุกคน
แม่นแท้เลย
คือเราน่ะตอนตอนนั้นจะว่าจะเอาเงินให้ข่อย สามพันแม่นบ่
แม่น
แม่นแต่ว่า ข่อยน่าจะบ่เอานำลาวเนาะคือ
อืม
ตอนนี้ข่อยจะเอาให้เรา ห้าสิบพันพอได้ซื้อแป้งนัวซื้ออิหยังของกินเนาะ
แม่สาธุสาธุของมึง
พอได้ซื้อกินซื้ออยู่คือตอนนี้เรายังบ่มีอิหยังเลยว่า
อยู่ มีอย่างละ
เพราะว่าเงิน สามพันนี่ มันบ่สามารถซื้อหยังได้ตอนนี้คือค่าครองชีพอิหยังอยู่ลาวค่อนข้างจะแพงเนาะทุกคน เนาะก็คือข่อยจะเอาเงินให้เรา ห้าสิบพันเนาะเพื่อเราได้เจือจนไปก่อนเนาะก่อนที่เรา อยู่บ้านแล้วก็ได้หาเงินอีกเนาะ จะได้หาเงินหานั่นพอได้ซื้อ บ่ว่าเป็นแป้งนัวมักพริกเกลือบ่อิหยังเนาะ ไฟฟ้านี่ก็คือเขาถอดออกหมดเลยเนาะ ไฟฟ้านี่เขาถอดออกหมดเลยบ่
อืม แม่นเนาะ
เขา
เขาทอดแล้วนี่
ถอดออกหมดแล้วเนาะยังเหลือแต่กระดาษมันเนาะทุกคน
สิแม่นบ่จักสมอง
นี่เนาะ ก็มีแต่สัมภาษณ์ลุงแต่ส่ำนี้เนาะ
เออ
สำหรับผู้ใดนิยมเนาะสำหรับ ผู้ใดที่อยากช่วยเหลือหรือว่า อยากอุดหนุนลุงแกเนาะก็คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากให้กำลังใจช่อง Bai.kpg หรือว่าลุงเองก็
อ่ามัน เจ้าบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องต่างๆประเทศหรือว่า ทางใดก็แล้วแต่เนาะอยากให้ทุกคนช่วยแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเงินให้ลุงก่อนประมาณห้าสิบพันเนาะตกอยู่ ร้อยหนึ่งเนาะร้อยกว่าบาทเนาะคือข้อยเองก็บ่แม่นคนมีคนหยังเนาะคือคนทุกข์คือกัน คนทุกข์คนยากคือกันเนาะแบบว่า หาเช้ากินค่ำแต่ละมื้อก็ แต่ว่าน้ำใจคนจนเนาะคือว่าเห็นแบบลุงเรากับตอนนี้เรามีเงินติดตัวแค่สามพันคิดเบิ่งทุกคนขนาดเรายังมีน้ำใจขี่รถข่อยนะเรายังอยากให้เงินข่อยอีกอยากจ้างรถข่อยอีกมาจากนั้นก็ประมาณ เจ็ดแปดกิโลเนาะเจ็ดแปดหลักนี่แหละพี่น้อง
อืม
ก็จะได้ประมาณนี้แหละเราก็จะเอาเงินให้ข่อย สามพันกีบเนาะถ้าข่อยเอาไปเงินสามพันกีบมื้อนี้เราก็อดเนาะเราจะบ่ได้กินหยังเนาะข้าวหรือว่ามาม่าหยังเราก็จะบ่ได้กินเนาะ คือเราต้องอดข้าวมื้อนี้เนาะเพราะว่าเราบ่มีเงินเด้เงินก็ เราเอาให้ข่อยแล้วแต่ว่าข่อยจะบ่เอาเงินเราเนาะ คือข่อยจะเอาเงินให้เราอีกห้าสิบพันกีบเนาะไปไปไปเอาเงินกับพี่น้อง เนี่ยทุกคนเราก็จะ เอาอันนี้ไปแลกเอาติบเข่าไปแลกไก่เนาะแม่นบ่
อืม
แลกไก่มีคนซื้อก็จะขายแม่นบ่
แม่นซื้อไก่เลี้ยง
เออ ซื้อไก่เลี้ยงเนาะเอาไก่เลี้ยงเนาะอันนี้เป็นติบเข่าแล้วก็มีหยังเนี่ย
นี่ส่งเสื้อส่ง
ชงเสื้อเนาะเออโอ
เออ
เคเนาะนี่เขาจะเอาเงินห้าสิบพันกีบเนาะทุกคนนี่คือเงิน Bai.kpg เนาะให้เราไว้ซื้อกินเนาะมื้อนี้ ก็น่าจะได้หลายมื้อเติบเนาะประมาณสองมื้อก็น่าจะพออยู่กิน
เออ
แบบว่าซื้อมีซื้อหยังเนาะ
เออ
นี่เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bai.kpg เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากช่วยเหลือหรือว่าอุดหนุนลุงเราก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะข้อยจะไปถ่ายคลิปให้เนาะมีเวลาเนาะ ไปมื้อนี้ก็ Bai.kpg ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายดูลุงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย